พูดเลยสิ
เอาใกล้ๆหน่อยไมค์ใกล้ๆหน่อยไม่ต้องดูพี่เลี้ยงชกเลยขึ้นเวทีว่าก็
พูดเลย
ซ้ายขวาถีบหน้าถีบหลังอย่าไปจดจ้องชกเลย
อยากให้เพื่อนๆเป็นไงที่บอกไว้อะพูดเลย
กำลังบดตำข้าวอยู่ใช่ไหม ก็อย่าไปประมาทดิสร้างสติตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
พูดสิครับ
ข้าวพี่เลี้ยงท่านให้พูดอะไรบ้างเนี่ย
คะแนนหล่น
อยากให้เพื่อนๆเป็นไงที่บอกไว้เมื่อกี้เนี่ย
อย่าให้เพื่อนเป็นไง
พูดไม่ออก ลืมไปแล้วเหรอ
ลืมไปแล้ว
ลืมป่ะ
พี่เลี้ยงต้องช่วยหน่อย
เสียชื่อหลวงพ่อมา
เสียชื่อหลวงพ่อเลย
อย่าเพิ่งไปนะ คุณคมกริเขาบอกว่า อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ตั้งใจให้มากกว่านี้หน่อยหนึ่งสาธุดังๆ3 ครั้งครับ กัลยาณมิตรอย่างนี้ท่านต้องรักษาให้ดีนะครับ ท่านต้องรักษาให้ดีนะครับ ผมบอกท่านแล้วว่า กัลยาณมิตรอย่างนี้หาไม่ค่อยได้เพราะส่วนใหญ่คุณจะไปเจอสังคมที่เห็นแก่ตัวและเอารัดเอาเปรียบ เขาไม่เคยเป็นห่วงคุณหรอกครับอาคมขีดเข้าไปนั่งที่ถ้าหลวงพ่อมีรางวัลจะให้นะเนี่ยตอนนี้ไม่มี ใครจะให้ยืม คนอย่างนี้ต้องสรรเสริญครับเพราะว่า เขาไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับตัวเองมากเขาให้ความสำคัญกับคนอื่น สังคมมันหายาก การเสียสละก็ค่อนข้างยากคนบางคนบางทีเขาไม่รู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ ส่วนเงินรางวัลเดี๋ยวจะแจก แต่เท่าที่อ่าน เขามีข้อคิดอะไรนิดๆหน่อยๆท่านก็ไป หลวงพ่อว่านะ กลุ่มผู้ชายทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินกี่ร้อยบาทนะ อันนี้เป็นเงินของพระพุทธเจ้า เป็นเงินของพระพุทธเจ้านะจะให้ท่าน ไว้ใช้ในการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่ รับปากกับหลวงพ่อได้ไหม ฟังนะ หลังจากที่รับเงินก้อนนี้ไปแล้ว หลังจากที่รับเงินก้อนนี้ไปแล้วไอ้ wording ทั้งหมดคำต่างๆเนี่ยที่เขาเขียนไว้ว่าจงรักษาความดีให้ตลอดไปนะหรือว่า รักตัวเองให้มากๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ตรงเนี้ย ต้องทำตนให้เหมือนอยู่วัดนะ เราทำดีเราก็ดีเราทำไม่ดีเราก็ไม่ดี พยายามทำให้ดีที่สุด ซองเนี่ยนะไปใส่กรอบไปเลย ส่วนเงินคุณเอาเข้าธนาคารออมสินฝากเป็นบุ๊กอันนี้เป็น first priority ที่คุณต้องเก็บ ถ้าพระพุทธเจ้าเอาเงินเก็บให้คุณแล้ว อาตมาการันตีเลยว่าคุณปิดประตูความจนชีวิตนี้แต่คุณต้องฝากเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นเงินก้อนแรกที่พระพุทธเจ้าให้ท่าน ระหว่างที่ท่านเดินจงกรมอาตมาเคยบอกว่า พระพุทธเจ้ามองคุณอยู่ และตอนนี้คุณทำความดีไปแล้ว ท่านให้รางวัลคุณแล้ว ลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นใครทำไม่ได้ยกมือ ใครทำได้ยกมือ สาธุดังๆ3 ครั้งครับ สัจจะลูกผู้ชายนะฆ่าได้หยามไม่ได้อาตมาพูดทุกวัน จัดการนะผู้อำนวยการช่วยดูด้วยเอาบุ๊กทุกเล่มเก็บไว้ที่ผู้อำนวยการ เงินฝากทุกผมไม่เชื่อใจคุณเท่าไหร่เพราะว่าถ้าห่างผมแล้ว ผมไม่ได้คุมคุณตลอดถ้าคุมคุณตลอดคุณเสร็จผมแน่คุณจะต้องมีบุ๊กอีกเล่มหนึ่ง คอยดูว่าแต่ละวันคุณเก็บเท่าไหร่แล้วเต็มเท่าไหร่แล้วไปแบงก์อีกเท่าไหร่ เฮ้ยฟัง ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ พวกคุณไม่รู้จัก การทวีคูณของตัวเงินอันนี้ผมสอน เศรษฐศาสตร์ให้คุณเงินทุกบาทที่คุณมีอยู่เนี่ย มันต้องหมุนเวียนไปตลอดเรื่อยๆชีวิตคุณเนี่ย สักวันหนึ่งคุณต้องใช้เงินก้อนนี้ หน้าที่คุณตอนนี้ที่คุณรู้คุณจำจนแม่นเลยปู่ย่าตายายทำมาแต่บรรพบุรุษหาเงิน ใช้เงิน ตัวนี้คุณไม่มีคือเก็บเงิน ตัวนี้คุณไม่มีลงทุน อีกตัวสุดท้ายที่คุณไม่มี กู้ธนาคารมาลงทุน คุณทั้งหมดขาด3ตัวหลังฉะนั้นคุณทำได้คือตัวที่3พ่อแม่คุณไปหาเงิน ใช้เงิน คุณต้องเก็บเงิน เพราะในอดีตที่ผ่านมาพ่อแม่คุณไม่ได้ทำตัวนี้ ฟังนะครับพ่อแม่คุณไม่มีตัวนี้ พ่อแม่คุณหาเงิน ใช้เงิน หาเงิน ใช้เงิน ตัวเก็บเงินคุณไม่มีคุณเริ่มทำซะ คุณทำแล้วลูกหลานคุณ เหลนคุณจะทำตาม ถ้าคุณให้พ่อแม่หาเงินใช้เงินคุณก็สืบทอดมรดกหาเงิน ใช้เงินทั้งที่ปัญญาคุณมี อันนี้คุณจนตลอดชาติจำไว้นะครับ เงินทุกบาทที่เดี๋ยวจะให้คุณไปเนี่ยเข้าธนาคารออมสินแล้วเอาบุ๊กไปไว้ที่ผอ.คุณได้เงินเท่าไหร่แล้วคุณก็เก็บไปเก็บไปเรื่อยๆพอเต็มกระปุกเมื่อไหร่คุณก็เอาเงินเนี่ยไปเข้าเอาบุ๊กเนี่ยจากผอ.ไปฝากผอ.ที่โรงเรียนมี งบสำหรับเด็กไหมฮะ งบ ทุนการศึกษาอะไรพวกนี้ ถ้ามีเด็กคนไหนเรียนดีผอ.ทบไปอีกต้น สมมติว่าเขาได้500เต็มกระปุกถ้าเขาดีให้ไปอีก500จะเป็นกำลังใจในการเก็บเงินครับคุณฟังนะครับเพราะว่าเงินก้อนนี้ถ้าคุณเก็บ ตั้งแต่อายุ14เนี่ยคุณไม่ใช้เลยเวลาคุณไปทำงานเนี่ยคุณได้เงินเดือนสักประมาณสมมติว่าได้เงินเดือน10,000อย่างที่ผมบอกไงสูตรคือเอาอายุคูณเงินเดือนหารด้วย100เหลือเท่าไหร่คุณเก็บเป็น first priority จ่ายให้ตัวเองก่อน แล้วเก็บเงินก้อนนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณอายุ25เก็บถึง65คุณมีเงินเป็น10ล้านนะ10ล้านนี่ไม่ใช่น้อยๆนะผมบอกให้นะพวกคุณไม่รู้นะนี่ผมบอกให้คุณนะ คุณอายุ25ถ้าคุณเก็บเงินแค่เดือนละ 1,700 บาทคุณปลดเกษียณอายุ65คุณมีเงิน10ล้านทันที ถ้าคุณไปลงทุนคุณจะได้เงินมากกว่านั้น เอาไว้คุณทำงานก่อนแล้วถ้าหลวงพ่อมันยังไม่ตาย คุณตามหาหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวจะไปสอน นะแต่ขั้นแรกเอางี้ก่อน วันนี้คุณกลับไปเก็บเงินก้อนนี้ให้ดีกราบ 3-4 ครั้งพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้คุณธนาคารออมสินเปิดไปฝากเลยนี่เงินพระพุทธเจ้าประทานให้คุณ ทั้งผู้หญิงด้วยนะครับผู้หญิงก็จะได้เงินนี้นะครับเอาละผมหลวงพ่ออาจจะใช้เวลามากไปหน่อยเพราะเวลาไม่มี ลูกผู้ชายคำใดคำนั้นสาธุให้ตัวเองครั้ง โอเค ก็ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ จงให้ทุกคนมีความดีความสุข ความอุดมในทรัพย์ ปัญญาบารมี แล้วก็ เจริญในธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ หลวงพ่อและเงินนี้จะจ่ายยังไงครับ
เดี๋ยวเอาไว้ต่อ
ครับ
เอาต่อไปพระอาจารย์
แม่ชีแมวมาใครก็ได้แม่ชี
เอาไม่ชีชีแมวหรือไม่ชีอะไรที่มา
ที่
ประเมิน
พากันจดพากันบันทึกอะไรที่จะพูด
เนี่ยประเมินผลรวมของนักเรียนหญิง ที่จบไป
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย
นก
กราบนมัสการหลวงพ่อ และพระคุณเจ้าทุกๆรูป แม่ชี สวัสดี ผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านค่ะ สำหรับการประเมินผลของการปฏิบัติของ นักเรียนหญิงนะคะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ต้องบอกว่า 80% ทีเดียวละค่ะที่ พวกเราทำได้ นะคะแล้วก็ในแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะ จะหลุด กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีแค่คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้หลุดแบบว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะคะแต่เพียงว่าความเก่งของเขาเนี่ยใกล้ๆเคียงกันหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้แล้วเนี่ย คิดว่า นักเรียนเราของเราทุกคนเนี่ย จะเอาประโยชน์ที่เราได้จากที่นี้นำไปใช้ สิ่งที่ได้แน่นอนก็คือความอดทน นะคะมาอยู่ที่นี่เนี่ยความอดทนต้องมีเต็มร้อยแน่นอน และเมื่อวานนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าที่เราฝึกความอดทนสำหรับการปฏิบัติยาวกันเนี่ย จำนวนของนักเรียนหญิงก็มากกว่านักเรียนชาย นะคะแล้วก็ทำได้ตลอดดีด้วย ได้สภาวะธรรม สภาวะธรรมคืออะไร เมื่อเขาเดินแล้วนี่เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเขาสามารถจะทะลุได้ และมีความสุขกับสิ่งที่ทำได้นี่คือสภาวะที่เกิดขึ้นสำหรับนักเรียนหญิงนะคะคิดว่าสภาวะอันนี้นี่คงจะมีกับนักเรียนชายเช่นกันถ้าปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยผ่านความ ตรงนั้นเราต้องใช้ความอดทนนะคะในการผ่านเวทนาผ่านความง่วงนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความว่างขึ้นได้ ทีนี้เนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่า ฉันยังเป็นนักเรียนอยู่เลยเนี่ยฉันมาที่นี่ทำไมจะต้องมาฝึกอะไรขนาดนี้ด้วย มีคำถามนี้ในใจไหมคะ ไม่มีคำถามนี้ในใจแล้วมาฝึกนี่จะเอาไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ยังไงนะคะ เข้าใจไหมคะว่าจะเอาไปใช้ในการเรียนเราได้ยังไงเพราะในวัยเรานี่ยังเป็นวัยเรียนอยู่ ทีนี้แม่ชีลองขออธิบายสักนิดนึงอะค่ะว่า ถ้าสมองของเราเนี่ย เต็มไปด้วย เดี๋ยวนะคะ นะคะถ้าสมองของเราว่างแบบนี้ ไม่มีน้ำเลยเป็นขวดเปล่า เวลาเราเข้าเรียนเนี่ย เราสามารถจะจดจำได้หมดทุกคำสอนของคุณครู ถ้าเราอ่านหนังสือ ก็สามารถจะจำได้หมด เพราะเราไม่สับสนนี่คะ เราเคลียร์สมองเราเราเคลียร์จิตใจเราเนี่ยจนว่างเหมือนขวดเปล่าเมื่อมันเป็นขวดเปล่าแล้วเนี่ยการบรรจุของมันก็บรรจุได้เต็มที่ แต่ถ้ามันเป็นขวดที่มีน้ำเต็มแบบนี้ หรือว่ามีน้ำสักครึ่งขวด มันก็สามารถความจุของมันก็เหลือแค่ครึ่งเดียว หรือว่าจุได้เพียงนิดเดียวเหมือนพวกเราบางคนที่มาที่นี่แล้วเนี่ย ไม่สามารถจะเอาอะไรกลับไปได้เต็มขวดแต่บางคนนี่เอากลับไปได้อย่างเต็มขวดเลย อันนี้เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมคะ ว่าใครได้เต็มขวดใครได้ครึ่งขวดใครได้เศษ1/3ของขวด แม่ชีไม่ต้องบอกหรอกใช่ไหมคะว่าใครได้ไม่ได้ยังไง แต่ถ้าบางคนนี่เป็นขวดเปล่าเลยนี่ก็ได้ไปเต็มๆเลยซึ่งมีหลายคนมากสำหรับนักเรียนหญิงที่เขาทำตรงนี้ได้ และกล้าพูดเลยว่าการเรียนของเขานี่จะพัฒนาขึ้น นี่คือประโยชน์ของเราสำหรับการเป็นนักเรียนอยู่เรายังต้องใช้ชีวิตในการเรียนหนังสืออีกหลายปี นอกจากการเรียนแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไปประกอบอาชีพ สติทำให้เกิดสมาธิ สมาธิทำให้เกิดปัญญา เราก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามนุษย์มีของดีคือ
ปรัชญา
ซึ่งเกิดจากตรงไหนคะปัญญานี้ต้องเป็นปัญญาจากไหนคะ
ภาวนา
จากการภาวนาเห็นไหมคะ ต้องเป็นปัญญาจากการภาวนาที่เรามาทำอยู่นี่ก็คือการภาวนา มันเป็นปัญญาที่แบบ สุดยอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะที่สิ่งที่พวกเราทุกคนมาทำที่ตรงนี้และได้เอากลับไปใช้ มันเป็นประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ อยากให้เห็นประโยชน์ที่ตรงนี้แล้วเอากลับไปทำต่ออีก หนูอยากเป็นขวดเปล่าหรืออยากเป็นขวดที่เต็มมีน้ำเต็มแบบนี้ล่ะคะ หนูทำเองได้นะคะ ว่าอยากเป็นแบบไหน แล้วเราก็สู้เขาได้ด้วยทุกคนมีศักยภาพเหมือนกันค่ะ แต่เราได้ใช้ตรงนั้นเต็มที่หรือยังล่ะอันนี้ก็ต้องมาถามตัวเราเองทำไมน้องๆทำได้พี่คนนี้ทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ ใครๆก็อยากเป็นคนดีกันทั้งนั้นนะคะอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนเก่ง แต่หนูมีความพยายามหรือยังล่ะ อยากอย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะ หิวข้าวอยากกินข้าวแต่ไม่ยอมเดินไปตักข้าวข้าวมันก็มาไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนทำได้พิสูจน์แล้วว่าจากคนที่ ดูไม่เข้าท่าเนี่ยเขาก็ ปฏิบัติได้ มันหมายความว่ายังไงคะมันหมายความว่าวิธีการนี้ได้ผลจริงๆอะค่ะ อันนี้แม่ชีก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ก็คงจะมีแค่นี้แหละค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ขอแม่ชีสิริเข้าสู่พิธี โดยรวมเนาะ ลูกชายทำพระแม่ครู น้องแม่ครู ที่สิริ นะไม่เป็น เอาที ถ่าย ไอ้นางเมื่อกี้ของเด็กผู้หญิงนี่คณะครูผู้หญิงอ่ะ ที่เลี้ยงครูผู้หญิงอ่ะ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการพระ อาจารย์มหาดิเรก พระอาจารย์กสิณคณะสงฆ์ทุกรูป กราบสวัสดีนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน มาครั้งนี้ มาจากอาจารย์ที่มาจากวัด ไผ่โทนนะคะจำนวน6ท่าน แต่เป็นเรียกว่าศิษย์เก่าแพร่แสงเทียนเนี่ยค่ะ3ท่านแล้ว เพราะฉะนั้น แทบจะไม่พูดถึงเลยว่าท่านปฏิบัติได้ดีขนาดไหนเพราะว่าท่านมาต่อยอด ในครั้งนี้อาจารย์ทั้งหมดนะคะ เรียกว่าเดินตลอด ค่ะแทบจะ นั่งนี่น้อยมาก แต่ว่าขนาดอ่อนแอที่สุดในคณะของเราก็คืออาจารย์สิริพัฒน์ แต่ว่าอาจารย์สิริพัฒน์นี่ก็ทำได้ดีมากในระดับเรียกว่า 80% เลยทีเดียว เพราะตามปกติเนี่ยจะต้องบำรุงกันน่าดูแล้วมองลักษณะเป็นคนที่อ่อนแอเหยาะแหยะใจเสาะใจประซิว ไม่เอาไหน แต่ว่ามาเที่ยวนี้เกินคาดเลยค่ะ อย่างวันแรกบอกให้เดินทั้งที่ทั้งเจ็บปวดทั้งทรมานแต่ก็เดินผ่านทะลุได้ตลอดโซซัสโซเซทั้งง่วงนอนแต่ก็ผ่านไปเป็นวันเป็นทีละขณะขณะได้ นับว่าน่าประทับใจมาก ส่วนอาจารย์ดารุณีนี่มาใหม่ ค่ะแล้วก็ เดินก็ได้สภาวะที่ดีมาก ค่ะแล้วก็ท่านก็เดินตลอดไม่เคยนั่งนะคะ ส่วนอาจารย์ ดวงตา อาจารย์ดวงตานี่ท่านอาจจะอายุยังน้อยเพราะฉะนั้นไฟท่านจะแรงมากโดยไม่ต้องบอกอะไรเลยบอกให้แค่เดินอย่างเดียวแล้วก็ทำให้ทะลุเลยปรากฏว่าท่านก็ทำเต็มที่นะคะส่วนอาจารย์3ท่านก็มีอาจารย์ไกรสอนอาจารย์ทิพย์นะคะแล้วก็อาจารย์กรรณิกาน้องตี้นี่เคยมาอยู่กับเราแล้วเพราะฉะนั้น3ท่านเนี่ย คือไม่ต้องบอกเลยเจ้าค่ะ ทำได้ดีมากแล้วก็สภาวะอารมณ์ก็น่าประทับใจเป็นความสบายใจของพี่เลี้ยงที่ แทบจะไม่ต้องเข้าไปคุยคลุกคลีอะไรด้วยเลยแค่บอกแค่วันแรกว่าให้เดินให้มากที่สุดอย่าพยายามนั่ง ทุกคนก็ทำได้ดีจนกระทั่งวันสุดท้ายเจ้าค่ะ ก็มีกราบรายงานเพียงแค่นี้
มีอะไรที่เสนอแนะที่จะต้องนำไปปฏิบัติกับที่เรียน
ก็มีอาจารย์ดารุณีเนี่ยจะถามถึงอิริยาบถย่อยนะคะก็วันนี้ก็จะบอกถึงอิริยาบถย่อย ค่ะแล้วก็ท่านจะนำไปใช้ที่โรงเรียน ค่ะเพราะว่าท่านบอกว่าจะทำยังไงนะที่จะเอา ไม่ใช่แค่ในอิริยาบถใหญ่เท่านั้น ค่ะก็เลยท่านก็แนะนำวิธีการแม้ล้างจานกวาดหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยนะคะจะปฏิบัติได้ผล มากหรือน้อยเนี่ย จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเราจำกัดขีดจำกัดของเราเอง ถ้าเราไม่จำกัดขีดนั้นไม่มีใครหรอกค่ะที่ทำ ไม่ได้ เพราะทุกคนมีความอดทน เสมอกันเพียงแต่ว่าความใจเสาะใจประซิวอ่อนแอไม่เอาไหนต่างหากค่ะที่ทำให้บดบังสภาวะที่ควรจะรู้ ค่ะ ก็ อาจารย์มาในครั้งนี้ สิ่งที่จะนำกลับไป ให้กับนักเรียน คือต้องมี ต่อเนื่อง การทำแบบหลวงพ่อเทียนนะคะต้องมีความจริงจังมีความตั้งใจแล้วก็ต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องผลที่ทำในวันนี้ ก็แทบจะเป็นศูนย์เลยเพราะว่าถ้าไม่มีการต่อยอดต่ออย่าหวังเลยค่ะว่ามันจะเหลือ นะคะสิ่งสำคัญต้องนำไปต่อยอดแล้วก็ จริงจังในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วจะเห็นผลเป็นไปไม่ได้แต่ว่าวิธีการเคลื่อนไหว การปฏิบัติธรรมแบบเคลื่อนไหวแบบหลวงพ่อเทียนนี้เราสามารถที่จะทำได้จนตลอดชีวิตเพราะว่ามันลืมตาทำ หากก็ขอให้ศึกษาดีๆในเรื่องนี้แล้วคราวหน้าที่จะมาใหม่เนี่ยขอแนะนำอย่างหนึ่งว่า ควรจะศึกษา นะคะ การที่จะอยู่วัดแพร่แสงเทียนได้อย่างไรเพราะเราที่นี่เรามีข้อวัดและการปฏิบัติที่เคร่งครัดแล้วก็ เราไม่มีสิ่งอะไรที่เป็นศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดนะคะแต่ข้อเรามีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราก็คือข้อวัดและการปฏิบัติ ของเราควรจะศึกษาให้ดีก่อนที่จะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็กล่าวบอกกันต่อไปนะคะขอในเรื่องนี้ค่ะ
ก็เป็นอันว่าเราได้ทำ พิธีการในการประเมินผล ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว